เฮ้ย เฮ้ย ดูเหมือนหนูน่ะจะกำลังจะมีเคราะห์นะ เออ หนูนั่นแหละมา
ไปเถอะ มากี่ปีกี่ปี ป้าแกก็พูดอย่างเงี้ย
แต่เหมือนเรื่องรักน่ะกำลังจะลุ่งนะ เร็ว มา
แต่ ฟังหน่อยก็ไม่น่าเสียหายหรอกมั้งไปเดี๋ยวพี่เลี้ยง
ไหน เอามือมาดูสิ อืม เพิ่งอกหักมาใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย ป้ารู้ได้ไงเนี่ยเฮ้ยมีกล้องวงจรปิดบนหัว
แต่ก็ไม่เป็นไรนะ คนนั้นน่ะเขาไม่ใช่คู่เรา คู่เราน่ะ อยู่ใกล้ๆนี้เอง <laughs> แต่รักครั้งเนี้ย มันไม่ง่ายนะเพราะไปรักคนมีเจ้าของน่ะ ดูเองอ่ะจะเสียน้ำตาอยู่หลายรอบเพราะคนที่เราชอบน่ะมันโง่โง่รักเรานะแต่ก็ทำเรื่องเฮงซวยให้เราเสียใจ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็
โอ้ป้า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 พอพอพองมงายรักคนมีเจ้าของเจ้าของอะไรโหไม่แม่นเลยป้ามาร์คไม่ต้องเอาเงินเลยอะดูไม่แม่นเอาหมูสเต๊ะไปเลย โอ้
ก็คือเป็นน้ำสั่นวะ
ป้าป้า
โอ้ เด็กหน่อยมูนี่เนาะอืม เออเออผู้บ่าว น้องน่ะ กำลังจะมีเคราะห์นะป้าพูดเรื่องจริงนะเนี่ย